ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลกส่วนรวม สิบ ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ประชากรไม่ถึงร้อยคนก็อยู่ได้ ครับถ้าจะให้พูดถึงประเทศสักประเทศหนึ่ง เราคงมีภาพในใจว่าจะต้องเป็นประเทศดินแดนที่มีอาณาเขตกว้างขวาง มีวัฒนธรรม และมีการปกครองเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะครับ แต่น้อยคนที่จะรู้จักคำว่าประเทศจำลอง ดินแดนเล็กๆ ที่ผู้ก่อตั้งสถาปนาขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ได้มีประเทศใดรับรองทั้งสิ้น แต่เขาก็ดำรงชีวิตอยู่เองได้ บางแห่งถึงขั้นพิมพ์แบงค์ใช้เองอีกต่างหาก ซึ่งจะมีที่ไหนบ้างเราไปดูกันเลยครับ หนึ่ง The Republic of Molossia Republic of Molossia ก่อตั้งโดยเควินบาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่ทำตามความฝันในวัยเด็กว่าอยากมีประเทศเป็นของตัวเอง โดยกำหนดอาณาเขตตั้งแต่สวนหน้าบ้านถึงหลังบ้าน ประมาณ สิบสี่ เอเคอร์ และเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวได้โดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ต และท่านผู้นำก็จะเป็นผู้พาชมประเทศภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง ภายในมีทั้งไปรษณีย์ รัฐสภา บริษัทค้าขายระหว่างประเทศและบาร์ สอง ฟรีทาวน์คริสทาเนีย ฟรีทาวน์คริสตาเนีย พื้นที่ปกครองตนเองในเดนมาร์ก มีประชากร หนึ่งพัน กว่าคนจากหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่เป็นศิลปิน นักดนตรี นักศึกษา ประเทศนี้จึงมีอาคารหน้าตาประหลาดๆมากมาย ที่นี่มีกฎห้ามพกอาวุธ และห้ามก่อความรุนแรงทุกชนิด เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ประชากรที่นี่รวบรวมเงินเพื่อซื้อดินแดนจากเดนมาร์กในราคา สิบสามจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันที่นี่เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในการจัดกิจกรรมสำหรับกลุ่มเพศทางเลือก สาม อาร์คซิฟแลนด์ ประเทศจำลองประเทศเดียวในเขตตะวันออกกลาง ที่ไม่เคยมีการปะทะทางการทหารเลย ก่อตั้งโดยเอลี่ อาวีวี ที่เริ่มมาตั้งค่ายพักแรมในเมืองร้างริมชายฝั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้นทางรัฐบาลอิสราเอลก็ได้มีคำสั่งรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่นายอาวีวีก็ไม่ยอมแพ้ ต่อสู้ในชั้นศาลจนเป็นผู้ชนะคดีในที่สุด ปัจจุบันอาร์คชิฟแลนด์มีเนื้อที่ สองจุดห้า เอเคอร์ และเป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไปเสียแล้ว โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพักค้างคืนคืนละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ เพื่อขอชมทัศนียภาพของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สี่ The Free Republic of Alcatraz Free Republic of Alcatraz ก่อตั้งโดยนักเขียนชาวอิตาเลียนในปี สองพันเก้า เขาตั้งใจสร้างที่นี่ให้เป็นดั่งสวงสวรรค์แห่งใหม่ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ ร้านอาหาร ศูนย์การเรียนรู้และอื่นๆอีกมากมาย มีการพิมพ์แบงค์เป็นของตัวเอง มีพาสปอร์ต ธง และตราไปรษณียากรด้วย โดยมีค่าใช้จ่าย สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์หากต้องการค้างหนึ่งคืน ห้า The Republic of Kugelmuel ก่อตั้งโดยศิลปินชาวออสเตรียน นามว่าเอ็ดวิน ลิมเบอร์เกอร์ เริ่มแรกเขาต้องการเพียงสร้างบ้านรูปทรงกลมที่ออกแบบเอง แต่พอยื่นให้กับทางการและไม่ผ่านการอนุมัติ เขาจึงประชดประเชยด้วยการตั้งประเทศ และอนุญาตให้ออกแบบบ้านเอง แถมยังปฏิเสธที่จะเสียภาษีด้วย แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันนี้ Republic of Kugelmuel ถูกทางการออสเตรียล้อมรั้วปิดตายไว้ นายเอ็ดวินจึงต้องระเหตุไปอยู่ที่อื่นในที่สุด หก The Principality of Hanover ก่อตั้งโดยพรินซ์โนแลนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีอาณาเขตเท่าเกาะฮ่องกง ปฏิเสธการเสียภาษีให้ทางออสเตรเลีย สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศนี้คือดอกไม้ป่า ซึ่งชาวออสเตรเลียส่วนใหญ่รู้จักประเทศนี้จากการค้นเจอด้วย Google Map เจ็ด The Naminara Republic เกาะนามินั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีใต้ ซึ่งชาวไทยรู้จักกันดี แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าที่นี่เขาไม่ได้นับตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกาหลีนะครับ นามินาร่า Republic ก่อตั้งโดยคังวูฮุน ประกาศตัวเป็นอิสระจากเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันหก และเปลี่ยนเกาะส่วนตัวรูปทรงจันเสี้ยวให้กลายเป็นอีโครีสอร์ทที่มีทั้งศูนย์แสดงศิลปะ โรงละครและรีสอร์ท แต่ละปีก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนกว่า สอง ล้านคน โดยเสียค่าเช่าวีซ่า สิบ ดอลลาร์ แปด The Republic of Yusufis ประเทศจำลองที่เรียกได้เต็มปากว่าเป็นดินแดนแห่งศิลปินจริงๆ เพราะมีประชากรที่เป็นศิลปินถึงหนึ่งในเจ็ดคน ส่วนใหญ่เป็นชาวโบฮีเมียน ประกาศตั้งเป็นประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีธงชาติและสกุลเงินเป็นของตัวเอง ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือโรมัส ลีเรกิส ซึ่งเขาเองก็เป็นนักแต่งกลอน นักดนตรี และผู้กำกับภาพยนตร์อีกด้วย เก้า ซีแลนด์ ซีแลนด์ ประเทศจำลองที่มีคนรู้จักมากที่สุดในโลก ด้วยความรู้สึกที่ว่ามีแค่นี้เป็นประเทศได้ด้วยเหรอ นั่นก็คือซีแลนด์ เนื้อที่ทั้งหมดของประเทศตั้งอยู่บนเสาใหญ่สองต้น รวมถึงอาณาเขตทางทะเลอีก ยี่สิบสอง กิโลเมตร ประเทศนี้มีทั้งธงชาติ เงินตรา ไปรษณียากร และพาสปอร์ตเป็นของตัวเอง และ สิบ Holy Empire of Reunion อาณาจักรรียูเนียนอันศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่บนเกาะรียูเนียน หรืออาจจะออกตามสำเนียงฝรั่งเศสว่าเรอูนิยง ซึ่งเป็นจังหวัดโพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสอีกทีหนึ่ง ที่นี่ถูกก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยนักเรียนกฎหมายชาวบราซิล ที่ตั้งใจให้ดินแดนแห่งนี้เป็นการจำลองระบบการปกครองอีกที มีพาสปอร์ตรวมถึงระบบเงินตราเป็นของตัวเอง มีภาษีราชการเป็นภาษาโปรตุเกสและอังกฤษ โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่แชงเดอนี เมืองหลวงเดียวกันกับหมู่เกาะเรอูนิยงนั่นเอง นับเป็นประเทศซ้อนประเทศจริงๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ